เขาบอกให้หา delta S RXN delta S RXN หาจากไหน อ๋อ RXN ย่อมาจากอะไรก่อนดีกว่า บอกแล้วว่า Thermodynamic RXN ย่อมาจาก Reaction แล้วพี่ก็บอกแล้วว่า แก ทั้ง final นี้ ทั้ง thermo นี้ ถ้าแกหาอะไรใดๆก็ตาม ให้แกตั้งซิกมาขวา ลบซิกมาซ้าย หรือพี่พูดง่ายๆว่าเอาปลายลบต้น ทั้ง final นี้อะไรที่มีเดลต้า น้องจับขวาลบซ้ายแล้วก็ปลายลบต้น ขวาลบซ้ายแล้วก็ปลายลบต้น ขวาลบซ้ายแล้วก็ปลายลบต้น ท่องไปนะครับ ขวาลบซ้ายปลายลบต้น ขวามือของสมการคืออะไร ขวามือของสมการคือผลิต ถูกปะ ซ้ายมือของสมการคืออะไร สารตั้งต้น ขวาลบซ้ายปลายลบต้น จุดส่วนปลาย ปลายของสมการก็คือผลิตภัณฑ์ ต้นของสมการคือสารตั้งต้น ปลายของสมการภาษาอังกฤษอะไรนะ final ถูกปะ ต้นของสมการภาษาอังกฤษคือ initial สรุปสั้นๆ ทั้งเดลต้านี้เอาขวาลบซ้ายแล้วก็เอาปลายลบต้น ท่องไป ขวาลบซ้าย ปลายลบต้น ถามว่าข้อนี้ทำยังไง ก็บอกแล้วว่าขวาลบซ้ายปลายลบต้น แต่น้องดุลสมการก่อนเด้ ปรากฏว่า ดุลแล้ว CA 1 อัน CA 1 อัน ดุลแล้ว C มี1ตัว C มี1ตัว ดุลแล้วจบ O มี3ตัว O ตรงนี้มี O 1ตัว บวก O อีก2ตัวรวมเป็นอะไร 3 ตัวเท่าแล้วจบ สมการนี้ดุลแล้วครับ โอเคปะสมการนี้ดุลแล้วครับ ทีนี้ต่อไปครับเลิก หา RXN อีกรอบ พวกน้องครับ อีกรอบ RXN RXN บอกรอบที่100 RXN ย่อมาจาก reaction แปลว่าน้องกำลังสนใจทั้งปฏิกิริยานี้ น้องก็แทงขวาลบซ้ายแล้วก็ปลายลบต้น อ่ะ เริ่มขวามา ขวา น้องก็บอกว่า ขวากูมีอะไรบ้างครับเนี่ย น้องกลมๆคืออะไรนะกลมๆคือสภาวะมาตรฐานใส่กลมๆเข้าไปปุ๊บเพื่อความสวยงาม ขวามี CaO อ่ะ พี่ก็บอกว่ามึงก็เอา SCaO มานะครับน้อง พี่ก็ตั้งบอกอ๋อขวามี CaO บวก CO2 ลบซ้าย ซ้ายคืออะไร ซ้ายคือ Ca CO3 ซ้ายคือ CaCO3 ทีนี้ จริงๆตรงนี้มันมี1โมล พอดีตรงนี้มันเป็น1ไงมันไม่มีเลข คือ1เคปะคือไม่มีเลขคือ1ทีนี้ไม่มีเลขคือ1ต้องเขียนหรอพี่1เขียนไปก่อนเพื่อความปลอดภัยเขียนไป ก็ไม่ผิดอะไรนี่ อ่ะ เราก็บอกว่าเอาขวาลบซ้าย เบอร์1 CaO โจทย์ให้เท่าไหร่ อ่ะ CO โจทย์ให้38 39.8คูณมา 39.8 บวกกับ CO2 ให้เท่าไหร่ โอเคให้1 1คูณกับ1คูณกับ 213.6 ปิดจืบ ลบกับ นี่คือขวามือจบไปแล้วต่อไปซ้าย ซ้ายคืออะไรซ้ายคือ CaCO3 เป็น1คูณ 92.9 92.9เอาหน้าที่น้องก็คิดเลขอะครับจบ ทีนี้พี่บอกเลยนะครับน้องสามารถที่จะทำนายสมการได้ ถ้าสมมติพี่ถามน้องว่าน้องคิดว่าค่าสุดท้ายเป็นบวกหรือเป็นลบครับน้องตอบพี่ได้ไหม น้องสามารถทำนายเครื่องหมายได้ที่รักทำนายเครื่องหมายได้แต่ที่รักไม่รู้เลขเท่านั้นเอง ถ้าพี่ถามว่าน้องเห็นอันเนี้ยเวลาน้องทำข้อสอบ choice น้องตัด choice ได้เลยเว้ยตัดยังไง มันจะมี choice ที่เป็นบวกกับเป็นลบน้องดูครับน้องมีสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง น้องมีสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง ของแข็งคืออนุภาคชิดมากของแข็งสภาวะสุดท้ายอะไรไม่รู้กูมีก๊าซเรามีก๊าซ แล้ว entropy มันคืออะไรครับ entropy คืออะไรครับ entropy คือความยุ่ง entropy คือความยุ่งเหยิง entropy คือความยุ่ง ถามว่า เอ๊ะ entropy คือความยุ่ง น้องมีสารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส น้องมีสารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส มีสารตั้งต้นเลยที่เป็นแก๊ส ทำอะไรไม่รู้ปุ๊บ สุดท้าย น้องมีสารตั้งต้นที่เป็นของแข็งพูดผิดน้องมีสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง ทำอะไรไม่รู้ สุดท้ายได้แก๊ส อีกรอบ น้องมีสารตั้งต้นที่เป็นของแข็ง ทำอะไรไม่รู้ สุดท้ายได้เป็นแก๊ส น้องคิดว่าเครื่องหมายมันควรเป็นบวกหรือเป็นลบ ตอบครับ น้องคิดว่าเครื่องหมายมันควรเป็นบวกหรือเป็นลบ ใช่ เครื่องหมายเนี่ยมันจะเป็นบวกนะครับ เครื่องหมายเนี่ยมันจะเป็นบวก ดังนั้นคำตอบของน้องอ่ะต้องเป็นบวก แต่บวกเท่าไหร่ไม่รู้ไง เราต้องคิดเลข เราจะตัด choice ออกได้2 choice เราจะตัดออกได้ประมาณ2 choice หรือ3 choice ก็ได้แล้วแต่เราก็ไม่รู้หรอก ข้อสอบมัน choice ใช่ไหม อ่ะ ทีนี้เราจะมาคิดเลขกัน แล้วดูว่ามันเป็นบวกจริงหรือเปล่า entropy คือความยุ่ง จำไว้ entropy คือความยุ่ง ยุ่งยุ่งโมเลกุลห่างๆ ยุ่งยุ่งโมเลกุลห่างๆนะครับ entropy คือความยุ่งเหยิงนะครับ ดังนั้นเราจะช่วยกันคิด เริ่ม เปิดวงเล็บ 1 คูณ 39.8 ปิดจึ๊บ บวก 1 คูณ 213.6 ปิดจึ้มจึ๊บ ใส่วงเล็บให้เรียบร้อย ดึงสติ 1 ไม่มีใส่ไปก่อน กันพลาด เสร็จปุ๊บจึ๊บ เปิด 1 คูณ 92.9 ปิดปิด คำตอบได้เท่านี้ ใครได้เท่านี้กดบวก ดีมาก เก่งมาก กดบวก 160.5 ถามว่าหน่วยเป็นอะไรครับเนี่ย น้องดูครับ จูลต่อเควิน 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 เพราะฉะนั้นหน่วยสุดท้ายเป็นจูลต่อเควิน จำไว้นะครับน้อง ค่าเดลต้า H จะหน่วยเป็นพลังงานต่อเควิน ต่ออุณหภูมินะครับน้อง เดลต้า S นะครับ จะหน่วยเป็นพลังงานนะครับ ต่ออุณหภูมินะครับ ต่อเควินนะครับ เพราะเวลาหาค่าเดลต้า S เราเทียบความร้อนกับอุณหภูมิ แต่ถ้าเดลต้า H นะครับ หน่วยมันจะเป็นหน่วยพลังงาน นะครับหน่วยมันจะเป็นหน่วยพลังงาน พลังงานอีกรอบน้องอาจจะใช้หน่วยจูลหรือกิโลจูลก็ได้นะครับคำว่าพลังงานน้องจะใช้หน่วยจูลหรือกิโลจูลก็ได้แคลอรี่ก็ได้มันแล้วแต่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับอีกรอบนะครับ delta S คือความยุ่งความไร้ระเบียบ delta H คนละอันอย่าสับสน delta H คือความร้อนณความดันคงที่นะครับ delta H นะลูกความยุ่ง delta H คือความร้อนณความดันคงที่ ต้องมียศด้วยนะ ถ้าน้องตอบความร้อนเฉยๆไม่ได้น้องต้องมียศให้เขาด้วยนะความดันคงที่อีกรอบ delta S คืออะไรครับ delta S คืออะไรครับ N อะไรครับ N อะไรครับ N โท ปีโอเคปะโทปี delta S N โทปี N โทปี delta H คือ N ทาวปี โอเคปะ delta S คือ N โทปี delta H คือ enthalpy นะครับ ปีเหมือนกันมึง delta S มึงก็จำง่ายๆ S sex phone โทปีโทไปปีต้องยงยงจบ delta H คือ enthalpy H ย่อมาจาก heat ความร้อน ความร้อนณความดันคงที่โอเคปะ นะครับโอเคจบใครทันกดบวก ใครทันกดบวก อย่าลืมนะครับอย่าสับสนนะครับมันมีโทปี้กับทาวปี้นะครับคนละตัวแปรนะครับโอเคปะอ่ะใครทันกดบวก ใครทันกดบวก